ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ราศีตุลที่ตำแหน่งวิสาขะ กลุ่มดาววิสาขะ อย่างนี้ชาวราศีตุลมีเงินมีทองมีทุนมีตังใช้ ยาวๆจนกว่าดาวพระศุกร์จะออกจากราศีตุลไปครับ สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะครับ ปักษ์ที่ 2 ของเดือนธันวาคม อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์มารับใช้ท่านผู้ชม ดวงธุรกิจการงานการเงินโดยเฉพาะครับ ท่านใดเชื่อเรื่องดวงชะตาก็มาฟังครับ ถ้าอยากให้ดวงชะตาหาเงินให้คุณตั้งใจฟังเลยนะครับ สำหรับชาว ลิบราเนาะชาวราศีตุล ในช่วงเวลาที่ผ่านมาผมพูดถึงดาวราหูกันเยอะเลย หลาย EP ติดกันเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้เราหวั่นไหวและเข้าใจว่าคนจะรวยไม่ได้ทำธุรกิจเดียว และในขณะเดียวกัน คนที่รวยเร็วก็พึ่งดาวราหูกันมาทั้งนั้น ทุกคนทุกชื่อ ทุกตัวคนเลยครับ ในเวลานี้ชาวราศีตุลสิ่งที่น่าคุยคือเรื่องราวของดาวพระศุกร์ครับ ศุกราอาจาริยเทพเป็นเทพที่เป็นนักบวชครับ ท่านเป็นพราหมณ์ ท่านดูแล สั่งสอนเอาใจใส่อย่างมากกับเหล่าอสูรครับ ลูกศิษย์ของท่านไม่ใช่เทวดา ถ้าเทวดาทั้งหมดนั้นถามว่าใครเป็นอาจารย์ต้องตอบว่าดาวพฤหัสบดีครุเทพเป็นอาจารย์ครับ แต่เหล่าอสูรนั้นก็จะได้ดาวพระศุกราอาจาริยเทพนี้เป็นอาจารย์นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวที่มอบเงินมอบสตังค์มอบตังเก็บให้กับทุกคนในจักรวาลหน้าที่ของท่านคือความรวยนะครับ ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ราศีตุลที่ตำแหน่งวิสาขะ กลุ่มดาววิสาขะ อย่างนี้ชาวราศีตุลมีเงินมีทองมีทุนมีตังใช้ ยาวๆจนกว่าดาวพระศุกร์จะออกจากราศีตุลไปครับ ท่านอยู่ตรงนี้อยู่ประทับเลยเนี่ยถ้าว่าตาม Vedic Astrology เนี่ยท่านไม่ได้ให้ตังค์ทุกเวลานะครับ30 องศาในราศีตุลท่านไม่ได้ให้ตังค์ทุกองศาทุกลิปดาขนาดนั้นนะครับ เมื่อไหร่ที่ท่านอยู่ที่ตำแหน่งวิสาขะ อันนั้นแหละท่านถึงจะให้ครับ และคนที่จะได้รับทรัพย์สมบัติจากราศีตุลที่อยู่ในกลุ่มดาววิสาขะ ชื่อนี้คุ้นๆไหมครับคำว่าวิสาขะ มันคือฤกษ์เวลาพิเศษที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ พอ กลุ่มพระศุกร์ไปอยู่ในกลุ่มดาววิสาขะ สิ่งที่มันยอดเยี่ยมมันจะอยู่ตรงที่ว่า ชาวราศีตุล ถ้าได้ทำสิ่งนี้จะได้เงินทองได้ลาภมากครับทำอะไรนั้นแน่นอนครับวิสาขะหมายถึงเส้นทางใหม่ วิสาขะหมายถึงหนทางใหม่ วิสาขะหมายถึงการไม่ย่ำเท้าอยู่กับที่เดิมๆแล้วนำไปสู่เส้นชัยปลายทางเส้นใหม่อันสมควรนี่คือเนื้อหาคำแปลของวิสาขะของกลุ่มดาวกลุ่มนี้ครับ บัดนี้ดาวแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเงินเก็บสถิตอยู่กลุ่มดาววิสาขะตามตำราว่าท่านแจกสตังค์ครับให้กับใครก็ตาม ที่ ออกจาริก จาริกแปลว่าเดินทางนะครับออกจาริกออกเดินทาง ไปไหว้พระไปแสวงบุญกุศล ในที่ที่ไม่เคยไปครับ อันนี้ท่านผู้ชมแปลความได้ไม่ยากเลย ตรงไหนที่เราไปบูชา บวงสรวง นะทำการแสวงบุญกุศลนะ ในที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อนเป็นครั้งแรกเลยครับ นั่นแหละครับเกณฑ์ชะตาของคุณพระศุกร์เปิดขุมทรัพย์ให้เลย ทีนี้ก็อยู่ที่ตัวคุณเนี่ยเมื่อไปแสวงบุญกุศลแล้วเนี่ย พยายามขัดออกจากใจให้มากที่สุด ขัดเอาความโลภขัดเอาความหลงขัดเอาโทสะขัดเอาความโกรธที่มันเกาะใจอยู่เป็นสนิมซึมแซะเนี่ยขัดออกครับ อย่าได้ไปไหว้พระอย่าได้ไปแสวงบุญแบบขอเข้าตัว แต่ไปขัดออก เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหว้พระไปในที่ทางแบบพระศุกร์ต้องการคือท่านเป็นโยคีท่านเป็นพราหมณ์ท่านเป็นผู้ที่เลิศในสมาธิเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น เวลาเราไปไหว้พระไปสวดมนต์ไปแสวงบุญ ไปกระทำปูชาหรือบวงสรวงเนี่ย ต้องไปแบบไม่หวังอะไรครับถ้าคุณทำได้นะ เห็นไหมว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ย มันจะคัดกรองคนไปเรื่อยๆเริ่มจากคุณไปแสวงบุญได้หรือเปล่า ภายในช่วงเวลาปักสุดท้ายของเดือนธันวา และก็มกราเองก็ยังอยู่วิสาขะนะครับ ถ้าคุณทำได้โอเคเราติ๊กถูกข้อที่หนึ่งแต่หัวใจคุณเป็นแบบไหนถ้าเป็นแบบต้องการเอาลาภเอาสมบัติเอาเงินเอาทองเข้าชีวิตสาธุสาธุขอให้เกิดขอให้เกิด ก็คือฟาวครับไม่ได้ แต่ถ้าคุณไปแล้ว ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันว่างมาไหว้พระ ฉันจะนั่งลง ในโบสถ์ในศาลานี้ในที่แห่งศักดิ์สิทธิ์แถวนี้ แล้วก็นั่งดูลมหายใจพองยุบนั่งกำหนดใจให้สบายแบบไม่คิดอะไร แบบไม่อยากได้อะไร นั่งคิดถึงวันตายของตัวเองบ้าง ว่าสุดท้ายเราก็ไม่มีอะไร เยอะแยะจะเอาไปพอมันมีความคิดแบบปลง มีความคิดแบบเห็นแล้วมันก็ไม่ได้อะไรมากมายมีความคิดแบบอยากน้อยลงปลงบ้างเนี่ยแหละครับประตูของพระศุกร์จะเปิดด้วยลักษณะจิตที่คิดแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือเอามาแลกเปลี่ยนฟังนะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมท่านไหนจะฟังแล้วเข้าถึงจิตวิญญาณบ้างนะ ใครชอบใครเข้าใจนะพิมพ์คอมเมนต์บอกผมนะครับ19 21 45พิมพ์เลขพวกนี้ก็ได้ถ้าไม่รู้จะพิมพ์อะไรนะ ความเป็นจริงในโลกมันเป็นอย่างนี้นะครับถ้าจะให้พูดเอาใจ นะก็ไม่ใช่อาจารย์มงกุฎนะ <laughs> ผมพูดแต่ของจริงที่มันจริงตลอดกาลดีกว่า นะครับก็มันจะได้ไม่เสียโอกาสที่ได้คุยกันแล้วท่านมาดู YouTube ผมนี่นะครับ นั่นคือหลักของราศีตุลนะจะรวยมากมีตังใช้ตามกำลังความคิดถ้าวางจิตถูกความคิดถูกก็ได้เยอะนะฮะตราบใดที่พระศุกร์ยังอยู่วิสาขะประตูขุมทรัพย์นี้ยังรอให้คุณไปเปิดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะ ก็ฝากกันไว้เท่านี้ครับ ท้ายนี้ก็ขออนุญาตกล่าวสวัสดีปีใหม่ 2024 ขอให้เป็นปีที่ชาวราศีตุล balance ตัวเอง work และ home 2ตัวนี้นะครับทั้งหน้าที่การงานและเรื่องของบ้านให้สมบูรณ์แบบนะให้มีความลงตัวสมบูรณ์เงินทองได้มาก็ให้ balance ให้ดีเป็นปีที่อุปสรรคน้อยที่สุดขอให้รวยทุกคนครับเจอกันใหม่ปีหน้าปีนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ